สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Guiding Light by Joe ครับผม วันนี้เราจะมา pick a card กันนะครับ เราจะมา pick a card กันในหัวข้อที่ว่า ดวงการเงินของคุณใน 7 วันข้างหน้าเป็นอย่างไร มีไพ่3กองให้เลือกครับ มีไพ่กองรถแวนครับ กองกล้องถ่ายรูป แล้วก็กองกระเป๋าเดินทางครับ ให้เวลาเลือก 5 วินาทีครับ โอเคครับ ถ้าเลือกได้แล้ว ไปเริ่มกันเลยครับ สวัสดีครับ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองรถแวนนะครับ กับหัวข้อที่ว่าดวงการเงินของคุณใน 7 วันข้างหน้าเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ใบแรกก็ The Tower เลยครับ โอเคครับผม สำหรับคนที่เลือกไพ่กองรถแวนนะครับผมว่าสถานการณ์การเงินของคุณช่วงที่ผ่านมานะ คุณดูมีรายจ่ายเยอะมากเลยนะครับผม มีรายจ่ายที่แบบมันดูยุ่งเหยิงมากเลยนะ มันดูมีอะไรที่ต้องรับเข้าจ่ายออก รับเข้าจ่ายออกแบบนี้มาเรื่อยๆเลยนะครับผม แล้วก็มันมีบางรายจ่ายที่คุณก็รู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าคุณจะต้องจ่ายอะไรบ้าง คุณก็พยายามแบบว่าดึงหมุนอยู่แบบที่แบบสุดๆเลยอะครับผม คุณพยายามแบบว่า balance ค่าใช้จ่ายต่างๆสูงมากเยอะมากนะครับผม แล้วมันก็ยังมีรายจ่ายอื่นที่บางทีคุณไม่ได้ plan ไว้นะครับผม มันมีรายจ่ายเฉพาะหน้ารายจ่ายปุบปับรายจ่ายกระทันหันมาให้คุณแบบว่าจะต้องแบบเหมือนปวดหัวหรือก็เครียดเลยนะครับผม บางคนบางท่านแบบว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับผมก็แบบหลังคารั่วน้ำซึมแบบนี้นะฮะ ต้องซ่อมหลังคาซ่อมหลังคาลงรถหรือน้ำมันรั่วอะไรแบบนี้นะครับผมมันมีรายจ่ายที่แบบมันมาปุบปับกระทันหันเยอะมากเลยนะ แล้วมันก็จะมีแบบเหมือนสถานการณ์ของคุณตอนนี้คุณจะรู้สึกว่าแบบ รายจ่ายมันรอเยอะมาก แล้วคุณจะต้องเลือกว่าแบบ อันไหนเร่งรีบก่อน อันไหนเร่งรีบพอรอได้อย่างเงี้ยครับผม คุณต้องเหมือนบริหารแบบนั้นเลยอ่ะ ช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างนั้นเลยนะครับผม แล้วถ้า7วันข้างหน้าเนี่ยการเงินของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับผม ผมคิดว่าคุณยังต้องแบบ มีรายจ่ายพวกนี้มันยังดูจะไม่หลุดออกไปในทีเดียวเลยนะครับผมเหมือนคุณจะต้องแบบเหมือนพยายามตั้งรับให้ดีเลยนะครับผมเหมือนพยายามวางแผนจัดการนะเพราะว่ารายจ่ายเหล่านี้มันจะยังอยู่นะครับมันยังเคลียร์ออกไม่ได้เอาจริงๆคุณก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรต้องจ่ายแค่ไหนหรือจ่ายเป็นระยะเวลากี่เดือนกี่ปีแบบนี้ครับผมมันมีไทม์ไลน์ของมันอยู่นะแต่คุณก็อดเครียดไม่ได้จริงๆเพราะว่ารายจ่ายกระทันหันหรือรายจ่ายอื่นๆที่แบบ มันมีอีเวนต์ต่างๆอย่างเช่นไปงานแต่งเพื่อนหรือต้องไปงานบวชหรือต้องไป แบบว่า เป็นงานปาร์ตี้งานสังคมอะไรแบบนี้ก็มีเข้ามาด้วยนะครับผมโอ้ใช่เลยมันยังคงมีรายจ่ายเยอะอยู่เลยนะสำหรับผู้ที่เลือกกองนี้นะครับผมแล้วมันก็จะมีบางอย่างด้วยนะอย่างเช่นบางคนบางท่านอาจจะแบบว่ากำลังทำเรื่องกู้ยืมเงินหรือกำลังทำธุรกิจหรือดีลกับใครไว้เรื่องเงินทุนอะไรแบบนี้ครับผมบางทีบางคนบางท่านนะ commitment อีกแบบนึงนะแต่อยู่ดีพอใกล้วันที่จะต้องจ่ายเงินกันรับเงินกันมีการแบบขอเปลี่ยนขอเลื่อนเปลี่ยนแผนปุบปับแบบนี้มีนะครับผมใน7วันนี้นะครับ แล้วมันก็จะยังมีแบบ เหมือนคุณอาจจะต้องใช้การพลิกทิกแทงพลิก นิดนึงนะครับผมอย่างเช่นรายจ่ายบางรายจ่ายนะครับผมผมคิดว่ามันอาจจะพอดึงได้บ้างมันอาจจะพอเลื่อนออกไปได้อีกสักหน่อยแล้วคิวไหนที่มันจ่อคิวมากกว่าอะไรเงี้ยคุณอาจจะต้องเหมือนเจรจาต่อรองพูดคุย แบบใช้ทริคนิดนึงนะครับผมไม่งั้น มันจะทำให้คุณเครียดมากเกินไปแล้วมันจะได้แบบช่วยในการจัดสรร balance แล้วแบบเหมือนจะได้จ่ายได้ครบนะแต่ว่าช้านิดนึง รายจ่าย ที่มีเข้ามาคุณพยายามที่จะเคลียร์ให้ครบแต่ว่าอันไหนที่แบบดึงได้หรือว่าเอาไป ขยับเป็นคิวหลังก่อนอะไรแบบนี้โอ้ แบบนี้จะทำให้คุณดูจัดการได้ง่ายขึ้นดูจัดการได้ cover กว่านะครับผมโอ้ใช่รายจ่ายของคุณตอนนี้มันยังเยอะอยู่เลยนะแล้วตอนนี้คุณก็มีความเครียดกับเงินมากจริงๆเลยนะครับผมคุณเครียดกับเงินนะคุณนอนคิดวางแผนว่าแบบจะจัดการมันได้ยังไงดีเนาะรายจ่ายมันมีเยอะขนาดนี้แล้วก็รายรับคุณจะหาทางไหนที่จะทำให้มีเงินเข้ามามากๆได้ตอนนี้คุณกังวลแล้วก็เหมือนคิดซ้ำคิดวนเวียนกับเรื่องนี้อยู่ตลอดเลยแต่ว่า เหมือนสถานการณ์หรือเหตุการณ์หรือการงานของคุณมันทำให้คุณขยับอะไรไม่ได้มากนะครับผมขยายอะไรยังไม่ได้ยังดูรู้สึก ติดขัดแล้วก็รู้สึกอึดอัดไปหมดมันเลยอยู่เป็นเหมือนกับ ภาวะจำยอมที่มันจะต้องเป็นแบบนี้อะไรแบบนี้นะครับผมโอ้ใช่เลยนะคุณมีความเครียดมากเลยนะแต่ขอให้คุณประคองอารมณ์ตัวเองไว้นะครับอย่าดำดิ่งหรือแบบว่าเครียดมากจนเกินไปนะคุณ คุณใช้ทริคพลิกแพลงอะไรบางอย่างได้สลับ จัดคิวได้อยู่นะครับผมยังมีทางที่จะออกที่จะพอรอดได้อยู่นะครับผมใช่อันไหนที่มันสำคัญยังไม่มาก พอจะเลื่อนออกไปวันสองวันได้ก็ลองพูดคุยเจรจาต่อรองอะไรแบบนี้ดูนะครับผม ผมคิดว่า7วันนี้ ยังคงแบบว่า ต้องจัดการหรือก็เครียดเรื่องเงินอีกอยู่ระยะหนึ่งเลยนะครับผม ใช่เลยนะครับแต่ว่ามันเป็นเพียงแค่ การคาดเดาแบบรวมแล้วก็การอ่านไพ่แบบรวมภายใน7วันนี้เท่านั้นนะครับผมไม่ใช่ตลอดไปนะถ้าเป็นความรู้สึกที่เราแบบไม่ดีหรือรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานไม่ดีไม่ต้องเก็บกลับไปนะครับขอให้ดูเพื่อความบันเทิงสนุกสนานก็พอนะครับผมยังไงลองพิจารณาดูนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองกล้องถ่ายรูปนะครับกับหัวข้อที่ว่าดวงการเงินของคุณใน7วันข้างหน้าเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โอเคครับผมสำหรับคนที่เลือกกองกล้องถ่ายรูปนะครับผมคิดว่าสถานการณ์การเงินของคุณที่ผ่านมานะคุณค่อนข้างจัดการมันได้ดีคุณไม่ได้รู้สึกตึงหรือลำบากขนาดนั้นนะคุณมีใช้มีจ่ายมีแบบว่าไม่ได้รู้สึกตึงมือมันมีอาจจะแค่นิดหน่อยที่บางทีคุณอาจจะอยากได้ของอะไรบางอย่างหรือว่าอยากจะซื้ออะไรแบบตอบแทนตัวเองแล้ว มันอาจจะยังรู้สึกแบบว่า ต้องรอหน่อยต้องเก็บอีกนิดนึงอะไรแบบนี้ครับแต่ส่วนมากมันเป็นของที่มันรอได้นะครับผมมันไม่ได้เป็นคิวที่แบบมาจ่อทำให้เราเครียดเรื่องรายจ่ายอะไรแบบนั้นนะครับผมโอ้ใช่นะที่ผ่านมาคุณก็ดูโอเคนะสถานการณ์การเงินคุณดูโอเครอดอยู่รอดโอเคสบายเลยนะครับผมใช่ แล้วดวงการเงินของคุณใน7วันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับผมคิดว่าบางคนบางท่านที่แบบคิดที่จะทำธุรกิจหรือมองหา ธุรกิจหรือรายได้เสริมอะไรบางอย่างอ่ะผมคิดว่า มันจะมีโอกาสเข้ามานะซึ่งโอกาสตรงนี้มันก็จะทำให้แบบมา มีงานก็มีเงินเพิ่มอะไรแบบนี้นะครับผมใครที่แบบกำลังมองหรือกำลังหาไอเดียคุณจะได้ไอเดียนั้นแล้วไอเดียนั้นมันจะทำให้คุณ แบบเหมือนมีช่องทางในการทำเงินเพิ่มขึ้นนะครับผมใช่เลยใช่นะคือคุณไม่ได้รู้สึกว่าเดือดร้อนอะไรขนาดนั้นนะคุณยังมีใช้มีจ่ายคล่องมือดีใช่แต่เพียงแต่ว่าคุณน่าจะกำลังเครียดว่าถ้าสมมติว่าคุณจะต้องแบบอยากต่อยอดทำธุรกิจ หรือ เรียกว่าอาชีพเสริมอาชีพรองอะไรเงี้ยคุณจะไปเครียดเรื่องในอนาคตมากกว่าแต่ใน7วันนี้คุณไม่ได้มีรายจ่ายอะไรที่น่ากังวลเลยนะครับผมคุณมีแต่แบบรายจ่ายที่จะแบบเตรียมวางมือเอ้ยเขาเรียกว่าเตรียมลงทุนลงแรงจัดสรรจัดแผนอะไรแบบนี้มากกว่านะครับเป็นแบบ กำลังเครียดการเงินเพื่อการเติบโตมากกว่าแต่ว่าพวกรายจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคุณค่อนข้างแบบมีการวางแผนมีเงินใช้มีเงินเก็บมีความสุขแล้วก็ใช้จ่ายเงินแบบว่าให้ความสุขกับตัวเองได้ใช่แล้วก็เงินที่คุณเอาไปลงหรือเอาไปทำอะไรส่วนมากเป็นกับการวางแผนทั้งนั้นคุณแผนมาแล้วว่าคุณจะทำอะไรแล้วคุณอยากจะเติบโตอะไรคุณอยากจะมีธุรกิจแบบไหนอะไรเงี้ยครับต้องวางเงินเท่าไหร่ใช้เงินเท่าไหร่คุณจะใช้แบบความคิดกับเรื่องพวกนี้มากกว่าไม่ได้มีความเครียดกับการใช้จ่ายรายวันหรือแบบหมุนเงินรายวันอะไรแบบนี้นะครับผมใช่คุณดูโอเคนะแม้ว่าจะเหนื่อยแต่คือคุณเหนื่อยกับการวางแผนอยากเติบโตให้มากขึ้นมากกว่าครับผมใช่เลยการเงินของคุณดูดีดูโอเคอยู่แล้วแล้วมันดูจะเติบโตแล้วมันดูจะมีช่องทางที่มีเงินเข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทางด้วยนะครับผมใช่เลยครับมันดีมากเลยนะครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะครับผมยังไงลองพิจารณาดูนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองกระเป๋าเดินทางนะครับกับหัวข้อที่ว่าดวงการเงินของคุณใน7วันข้างหน้าเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เหมือนกับไพ่กองที่ผ่านมาเลยครับใบนี้ตามมา โอเคครับผมสำหรับคนที่เลือกไพ่กองกระเป๋าเดินทางนะครับผมว่าสถานการณ์การเงินของคุณที่ผ่านมานะคุณ ก็มีใช้จ่ายนะแล้วผมคิดว่าบางคนบางท่านน่าจะใช้จ่ายกับแบบความสุขของตัวเองเยอะอยู่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นแบบเสื้อผ้าแฟชั่นใหม่ๆไปแบบว่าช้อปปิ้งเสื้อผ้ามาหรือพาตัวเองออกไปเที่ยวแบบ ใกล้ๆ2วัน1คืน3วัน2คืนเที่ยวระยะใกล้แบบนี้นะครับผมไปค้างคืนเที่ยวพักผ่อนแล้วก็แบบ เหมือนว่าพาตัวเองไป ออกไปเจอโลกกว้างไปพบปะสังสรรค์พูดคุยเจรจากับใครเจอเพื่อนฝูงอะไรแบบนี้นะครับคุณใช้จ่ายกับความสุขของตัวเองเยอะเหมือนกันนะคุณแบบ ไม่อยากให้ตัวเองเครียดนะแต่ว่าพอไปใช้แล้วกลับมาคุณก็แอบมากังวลนิดหน่อยว่า เราจะเหลือเงินใช้เท่าไหร่อย่างไรเราจะมี cover ไหมอะไรแบบนี้ครับผม ใช่คุณมีแต่คุณก็ไม่ได้ถึงกับเดือดร้อนอย่างนั้นนะคือคุณก็มีเงินที่พาตัวเองไปสดชื่นหาความสุขบ้างซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีนะครับผม ใช่ละใช่เลยครับผมแล้ว7วัน ใน7วันนี้ข้างหน้าเนี้ยการเงินของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับผมคิดว่านะบางคนบางท่านอาจจะรู้สึกแบบ เหมือน รู้สึกกลับมาวิตกกังวลแล้ว7วันนี้เราค่าใช้จ่ายเรามันยัง เหลือที่เท่าไหร่นะต้องใช้เงินวันละเท่าไหร่หรือต้องแพลนยังไงเงี้ยครับผมพยายามรู้สึกแบบจะประคับประคองตัวเองให้มันผ่านพ้นไปถึงสิ้นเดือนให้ได้ไปถึงแบบ พ้นเดือนนี้ให้ได้ ตอนนี้คุณกำลังประคับประคองมันอยู่นะแต่ถามว่าแบบ ไม่ถึงกับว่า ตึงแบบตึงเปี้ยอะไรแบบนี้นะครับผมคือก็ยังพอมี เหมือนแบบว่าประคับประคองตัวเองไปได้ใช้จ่ายไปได้แม้ว่าจะเครียดบ้างอยู่เหมือนกันเหมือนประมาณว่ามันจะต้องทำให้คุณจำกัดค่าใช้จ่ายจำกัดของที่อยากทานจำกัดการเดินทางที่แบบอยากจะไปแล้วต้องอดทนไว้ก่อนแบบนี้ครับผมมันจะเป็นฟีลประมาณนั้นนะแล้วก็แบบว่าบางคนบางท่านแบบ ผมคิดว่าอยากจะกำลังคิดหาเงินหรือเก็บเงินเพื่อที่จะไปลงทุนต่อยอดอะไรบางอย่างอย่างเช่นบางคนบางท่านอาจจะแบบอยากจะเอาเงินไปใช้ในการ เรียนเปิด ลงทะเบียนเรียนอะไรสักอย่างเรียนออนไลน์เรียนออฟไลน์หรืออยากจะแบบว่าลงทุนอะไรสักอย่างอย่างเช่นอยากจะแบบลงทุนในหุ้นหรืออยากจะเทรดทองเทรดเงินอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่าอยากจะทำธุรกิจร้านค้าขายอาชีพเสริมอะไรสักอย่าง ที่ช่วงต้นมันจะยังต้องใช้เงินอยู่คุณบางคนบางท่านจะแบบเหมือนมีความ คิดวางแผน แล้วก็พยายามที่จะอยากให้เงินมันโตใช่อยากจะใช้เงินทำงานเพื่อให้เงินมันเติบโตแบบนี้นะครับผมบางคนบางท่านจะคิดเครียดกับเรื่องนี้นะเรื่องการวางแผนการเติบโตในอนาคตใช่ครับคุณก็เลยเอามาคิดเยอะแต่ส่วนเงินที่ใช้อยู่ในปัจจุบันน่ะ บางคนบางท่านก็คือ ไปเหมือนใช้เงิน advance กับความสุขของตัวเองไปล่วงหน้าแล้วช่วงตอนท้ายก็เลยต้องแบบเหมือนมารัดเข็มขัดสักหน่อยแต่ถามว่ารอดไหมรอดนะครับผมยังไปได้อยู่นะยังมีแบบประคับประคองตัวเองไปได้รอดอยู่นะใช่เลยส่วนกับบางคนบางท่านที่อยากจะแบบ ประหยัดเงินเก็บเงินเพื่อที่จะเอาไปลงทุนอะไรสักอย่างเนี่ยคือเป้าหมายของคุณมันค่อนข้างชัดเจนมากเลยนะครับที่เหลือก็คือเหมือนพิจารณาแล้วก็วางแผนถี่ถ้วนให้รอบคอบดูนะครับผมแต่ยังไงอย่าคิดมากนะอย่าเครียดมากนะคุณค่อยๆไปได้นะเพราะว่าคุณแบบ ว่า แบบเหมือน อาจจะบางคนบางท่านอาจจะชอบเหมือนบีบกดดันตัวเองอะไรแบบนี้นะครับซึ่งแบบว่า อย่ากดดันตัวเองมากเลยนะครับเดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าแล้วก็พาตัวเองออกไปเที่ยวบ้างเหมือนที่ผ่านมา ก็ดีมากเลยนะครับจะได้เปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็คลายเครียดด้วยนะครับผมใช่เลยยังไงลองพิจารณาดูนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ถ้าคลิปนี้ช่วยไกด์ให้คุณเห็นอะไรบางอย่างชัดขึ้น ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ